สวัสดีครับ คลิปนี้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กรุใหม่ บางขุนพรหม มาให้ชมและศึกษากันนะครับ ตรงนี้ลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะก็เป็นพิมพ์ของพระสมเด็จยุคกลาง เป็นพิมพ์ของ ยุคหลวงสิทธิการนะครับ เอกลักษณ์สำคัญนะฮะก็คือฐานสิงห์นะฮะปลายฐานด้านขวาขององค์พระ จะใหญ่และงอนขึ้นเชิดขึ้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเล็กกว่านะครับ ลักษณะของหน้าอกนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ใบหน้าค่อนข้างจะใหญ่นะครับพระเกศก็จะหลดซุ้ม องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนมากนะฮะ ผิวเป็นผิวหางกระเบน ลักษณะเส้นสายต่างๆก็มีขยุกขยิกนะฮะ ไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ด้านหลัง ก็ถูกปั๊มตาวัดไว้ลักษณะของสี ก็ไปออกเป็นสีม่วงแดงนะครับ เมื่อเราวางหลังพระนะฮะ เราจะเห็นเส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ อันนี้เป็นจุดที่ สังเกตนะครับเพราะว่าพระที่อยู่ในกลุ่ม บางขุนพรหม ซึ่งมีลักษณะพิเศษ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะฮะ เส้นสายจะไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดเด็ดขาด พระแช่น้ำนะฮะถึงแม้จะ มี ลักษณะคล้ายๆที่กรุคาบกรุของบางขุนพรหมแต่ว่าเส้นสายต่างๆกับไม่มี บิดไม่มีงอไม่มีโค้งแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณานะครับ องค์นี้ด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตรง ขอบด้านบนนะฮะก็มีการงอกของปูน พื้นผิวก็เป็นพื้นผิวหางกระเบน น้ำหมึกที่ปั๊มไว้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทับเป็นบางส่วนนะครับ พระแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็ถือเป็นพระที่ดูง่าย การสะสมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ ต้องเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนเรื่องของพิมพ์ทรงนะฮะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปเน้นเพราะว่ามีพระ มากมายหลายพิมพ์ทรง ที่บรรจุอยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าท่านเลือกเล่นแต่พิมพ์ที่ มีในหนังสือพิมพ์ที่เซียนเขาหยิบขึ้นมาชี้ท่านจะพลาดโอกาสที่จะได้พระแท้ นะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ ขอบก็มีรอยปริรอยแยกแล้วก็มีขี้กรุฝังติดอยู่ ด้านในนะฮะ พระอุระก็นูนเด่นงดงามนะฮะ ฐานสิงห์นะฮะหัวฐานด้านขวาก็จะใหญ่และเชิดขึ้น ผิวก็เป็นผิวหางกระเบน สังเกตดูผิวนะฮะจะเป็นเม็ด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  นะสิ่งนี้เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ ปูนจะงอกตลอดเวลา งอกต่างเวลากันทำให้เกิดลักษณะผิวที่สูงสูงต่ำต่ำนะครับ ด้านนี้เราก็เห็นเส้นชายจีวรนะครับ เห็นซอกแขนที่มี ขี้กรุจับติด เห็นขอบ ที่มีรอยปริรอยแยกและมีขี้กรุสีดำจับติดนะฮะ เห็นการบิดเบี้ยวของเส้นสายซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้ถ่ายด้านหลังนะฮะ น้ำหมึกมีสีขาวของปูนงอกขึ้นมาทับ หมึกบางส่วนก็ปั๊ม ทับขี้กรุ นะฮะ เห็นได้ชัดเจนจากสีจะคล้ำกว่าน้ำหมึก ที่ไม่ได้ถูกปั๊มทับขี้กรุ พื้นผิวนะฮะมีสูงมีต่ำ ที่ขาวใสเป็นส่วนที่สูง สีน้ำตาลเป็นส่วนที่ต่ำ ปูน ได้งอกทับน้ำหมึกนะฮะ เห็นชัดเจน ตรงนี้เป็นด้านหน้านะฮะสังเกตดูผิวนะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากเอกลักษณ์เฉพาะกรุบางขุนพรหมนะครับ ผิวหางกระเบนนะฮะ สีขาวใสก็เป็นส่วนที่สูงสีน้ำตาล ก็เป็นส่วนที่ต่ำแล้วก็มีขี้กรุจับติดนะครับ ซอกแขนก็มีขี้กรุจับติดนะฮะ มีสารพัดอย่างนะฮะ มีเส้นใยธรรมชาติปรากฏให้เห็นด้วย อันนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เส้นซุ้มนะฮะเส้นสายบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะพื้นผิวมีสูงมีต่ำนะฮะ งดงามคลาสสิก ด้านล่างสุดนะฮะดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อผ้านะครับ สิ่งเหล่านี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้ ตรงนี้บริเวณฐานนะ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์ด้านขวาขององค์พระนะครับ หัวเข่าซ้ายเส้นชายจีวร ช่วงหน้าท้องวงแขน พระอุระ เนื้อก็มีการเซ็ตตัวนะครับ ผิวมีสูงมีต่ำ พระเกศนะฮะจรดซุ้มเส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัวชัดเจน พระพักนะฮะเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะเป็นผิวโลกพระจันทร์ แล้วก็มีขี้กรุจับติดในส่วนที่ต่ำ ตอนนี้เรามาดูภาพ จากกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ สังเกตดูเนื้อพระนะฮะมีสูงมีต่ำ มีเส้นใยธรรมชาติ ที่กรุก็สารพัดอย่างนะฮะลงไปเกาะจับติด มีทั้งกิ่งไม้ใบหญ้าขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทราย เศษลักเศษถ่านนะฮะ เข่าด้านซ้ายเส้นชายจีวรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นฐานที่สองนะฮะ ผิวนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ที่กลุ่มนะฮะสารพัดอย่างที่ลงไปเกาะจับติด เส้นซุ้มนะฮะ เส้นใหญ่ธรรมชาติ พื้นคูหานะฮะมีผิวที่ เป็นหลุมเป็นบ่อ มีคราบขูดจับติด สีน้ำตาลของน้ำโคลน ผิวหางกระเบนนะฮะ เส้นสายของเส้นซุ้ม มีการเซ็ตตัวมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ ผิวก็เป็นผิวหางกระเบนเช่นเดียวกันนะฮะ แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะน้อยกว่าด้านหน้านะครับ ขี้กลูกนะฮะจับติด ลักษณะก้อนสีดำน่าจะเป็นก้อนของพวกถ่านนะครับ ปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก เส้นแบบนี้น่าจะเป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปหา มุมที่จะหยดน้ำยา เช็คอายุแคนไซต์ จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มีขี้ขูดจับติดน้ำยาอาจจะ กระจาย นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมใหม่ มาตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้นะฮะอาจจะดีขึ้น หยดน้ำยา เช็คอายุลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็โอเคนะฮะ กรอบเป็นเม็ดกลม ถึงแม้จะมีขี้กรุ จับอยู่บนผิว น้ำยาก็ไม่กระจายหายไปนะครับ แล้วก็ล้นเฟรมออกมานะฮะน้ำยาก็ไม่ร่วงหายนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเม็ดโตๆก็ถือว่าโอเคนะครับ เรามาดูด้านหน้าต่อนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณนอกเส้นซุ้มด้านขวาของพระ สังเกตตามขอบนะมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอกนะฮะ สูงสูงต่ำต่ำ ก้อนขนาดนี้ต้องใช้เวลานานมากนะ พระที่อยู่ในกรุนะฮะจะมีความชื้นสูง มีน้ำในอากาศเยอะนะฮะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการงอกของปูน ทฤษฎีนี้ก็ มาจาก หินงอกหินย้อยในถ้ำ นะครับ ในถ้ำต่างๆจะมีความชื้นสูง และตรงไหนที่มีน้ำหยดนะฮะ หินก็จะงอกย้อยลงมา ตามสายน้ำ ดูซอกแขนด้านซ้าย นะครับ ดูขี้กรุนะฮะจับติดตรงบริเวณ ซอกแขน เราจะเห็นเป็นชั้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 นนะฮะอันนี้เกิดจากธรรมชาตินะ เส้นสายต่างๆของพระองค์นี้ก็สมบูรณ์นะฮะ มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของ พระสมเด็จบางขุนพรหม คราบกรุถึงแม้จะพอมีนะฮะแต่ก็ไม่ทำให้เส้นสายเสียหาย ไม่บดบังความงามของพุทธศิลป์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ พุทธศิลป์ยุคกลางนะฮะ แม่พิมพ์ของ หลวงสิทธิการ จำลองมาจาก พระพุทธรูป ยุคอู่ทองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ